ก็สวัสดีนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องปอเซียนเกมตอนนี้นะครับผมนะ คือผมจะซื้อ เรือ นะ ตอน เรือนะตอนนั้นอ่ะ ผมอยากเข้าไปซื้อเรือที่มันแบบ ยิงเรือ อะไรนะ ยิงระเบิดอ่ะแล้วมันแพงที่2 ล้านอ่ะ ตอนนี้ผม เรือมันกำลังจะกลับเกาะ เจ้าทะเลมันก็โผล่มาทุกคน รอดูนะไม่ใช่เจ้าทะเลเสกด้วย นั่นไง ทีแล้วได้เงินได้เวลด้วยนะ และอีกอย่างเจ้าทะเลเสกมันจะเลือดน้อยและเจ้าทะเลเสกเจ้าของต้องมีค่าหัว10 ล้านแต่ผมมีค่าหัวแค่2.5 ล้านจะไปเสกได้ไง นะฮะทุกคนหันมาใช้เรือฟรีกันเถอะนะฮะ